ครับ มันมีเรื่องของเครื่องทุ่นแรงทางธุรกิจหรือการค้านะฮะ ใช้คำว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า leverage นะครับ มีอันนึงที่ดูแล้วใช้ได้ทุกระดับนะครับ ไม่ว่าการค้าเล็กๆ หรือว่าธุรกิจใหญ่ๆนะฮะ นั่นก็คือการจับมือนะครับ จับมือเป็น partner แบบหลวมๆเฉพาะกิจนะครับ เรียกว่า joint venture นะครับ นะฮะ ก็คือทั้งสองฝ่ายหรือสามฝ่ายแล้วแต่เนี่ยมีความถนัดคนละด้านนะครับ ก็ร่วมมือกันได้ นะครับ เพื่อที่จะไปค้าขายที่ใหญ่ขึ้นหรือว่า รับงานที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ เรียกว่า joint venture นะครับ นะฮะคนนี้มีของตรงนี้ คนนี้มีของตรงนี้ แล้วก็คนนี้ถนัดด้านนี้ก็ร่วมมือกันไปนะครับ เป็นเฉพาะงานไปนะครับ แล้วก็จัดสรรเรื่อง